แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 24 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ พร้อมที่ชาร์จ รุ่นนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์เครื่องตัดหญ้า 24 โวลต์ หรือรถวีลแชร์ที่ใช้มอเตอร์ 24 โวลต์นะครับ โหลดที่เป็น 24 โวลต์ทั้งหมดเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับ ซึ่งผมลองเอามาใช้งานแล้วทั้งกับเครื่องตัดหญ้าและอุปกรณ์อื่นๆ เช่นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย คือรุ่นนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยแบตชุดนี้ครับ ซึ่งผมก็เอามาจับคู่กับตัวเครื่องตัดหญ้า 24 โวลต์มอเตอร์ brushless ของผมด้วย ก็คือจะจัดเป็นแบตเตอรี่แบบนี้ให้ท่านลูกค้าใช้กับ ตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านอื่นจะเอาไปใช้งานอื่นๆ เช่นรถวีลแชร์ ถ้าแบตของท่านเสื่อมแล้ว แบตรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เราจะมีสะหัวแบบนี้สามารถถอดหัว ต่อ แบตเตอรี่กับตัว รถวีลแชร์เนี่ย โดยหัวสีแดงเนี่ยเอาไปต่อเสียบที่เดิมได้เลย แล้วก็มี เหล็กตัวเนี้ยให้คล้องเกี่ยวแล้วก็ เอาไปล็อกกับตัวรถได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าหรืองานอื่นๆ ถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ เพราะมันจะมีน้ำหนักกรณีที่เอาไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าสะพายหลัง ไปกับพร้อมที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จนี่ก็มีพัดลมระบายความร้อนเต็มตัดนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตยังไม่เต็มเนี่ยก็จะขึ้นไฟ สีแดง ถ้าเต็มแล้วก็ขึ้นสีเขียวก็เอาไปใช้งาน ได้นะครับ ถ้าเกิดแบตเต็ม 100% แล้ว ส่วนทั้งชาร์จและใช้เราใช้ที่จุดนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าชาร์จเราเสียบที่จุดนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใช้กับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าก็ให้เสียบ ต่อกับมอเตอร์ที่จุดนี้นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แต่มันมีเคสมันอาจจะดูใหญ่นิดนึงใส่กระเป๋าสะพาย ไปสะพายหลังใช้กับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยสบายๆเลยก็คือซึ่งผมลองแล้วนะ ตัดหญ้าไป 2 ชั่วโมงเนี่ยแบตยังไม่หมดเลยนะ คือเป็นเครื่องตัดหญ้ามอเตอร์ brushless 24 โวลต์นะครับ ตัดหญ้าทั่วๆไปนะ ใช้ใบเหล็กสี่เหลี่ยม ซึ่งลองตัดที่สวน 2 ชั่วโมงแล้วก็คือBMS ยังไม่ตัดยังสามารถตัดต่อได้นะครับ ถือว่าอึดพอสมควรเลยก็คือแบตเตอรี่รุ่นนี้คือใช้งานจริงที่สวนของผมแล้วเข้าปีที่3เนี่ยแบตก็ยังไม่พัง แต่ระยะเวลาเนี่ยมันจะสั้นลงถ้า กรณีที่สมมุติว่าใช้งานใหม่ๆตัดหญ้าได้ประมาณ 2 ชั่วโมง ยกตัวอย่างนะครับ ก็ระยะเวลาก็จะสั้นลงตามจำนวนปีที่ใช้ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรและ ID Line 0875414199 ครับ